สวัสดีค่ะทุกคนมาทานข้าวมื้อเย็นกันนะคะตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มกี่ทุ่มกี่ทุ่มสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งนะคะ
อืมจะสี่ทุ่มเออสามทุ่มสี่จะสามทุ่มสี่สิบอ่ะ
จะสี่ทุ่มนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามาออกงานแสดงสินค้าที่จังหวัดสมุทรปราการเนาะปิดร้านสามทุ่มค่ะทุกคนกว่าจะเสร็จเลยนะคะก็สามทุ่มครึ่งมาถึงตรงนี้นะคะทานข้าวมื้อเย็นค่ะจะเป็นเวลาแบบนี้ทุกวันเลยนะคะทุกคนมาทานที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนตรงนี้ริมถนนนะคะแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นสบายนะคะแล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยเป็นร้านที่ถูกใจ ปกติไม่ได้กินร้านนี้ประจำนะคะทุกคนแต่ว่าไปไปมาๆนะคะมาแสวงหาจนได้ร้านถูกใจค่ะทุกคนอาหารอร่อยมากๆแต่ละวันแต่ละวันนะคะเป็นอะไรที่เราต้องเลือกสรรเมนูเนาะเป็นเมนูที่เราจะต้องเลือกสรรช่วยกันคิดนะคะวันนี้เรากินอะไรเจ้วันนี้เรากินอะไรอันนี้มากินกับอากู้นะคะหรือว่าเจ๊เจ๊เจ๊ไข่นะคะเจ๊ไข่ที่เป็น ลูกพี่ลูกน้องของอาเฮียเอ็มนะคะเจ๊มาช่วยขายของด้วยเป็นอะไรที่หายเหนื่อยมากๆเพราะมีเจ๊เนี่ยเป็นคนมาช่วยเบาแรงได้ดีเยี่ยมเลยค่ะทุกคนวันนี้พาเจ๊มาทานข้าวมื้อเย็นกันเจ๊วันนี้เรากินเรามีเมนูอะไรเนี่ยตั้งสามเมนู
ซุป
อันนี้เมนูอะไร
ซุปซุปเปอร์ซุปเปอร์กระดูกอ่อน
ซุปเปอร์อะไรซุปเปอร์อะไร ซุปเปอร์กระดูกอ่อนค่ะทุกคนยังไม่เคยกินนะคะปกติเราจะกินแต่ซุปกระดูกหมูอ่อนธรรมดาทั่วไปใช่ไหมคะใช่ไหมไอ้ต้มแซ่บ
ใช่ใช่ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนแต่ทุกคนร้านนี้เขาบอกว่ามีซุปเปอร์อะไรนะที่มันเป็นขาไก่เนาะแต่ว่ารักจังไม่กินก็เลยเขาน้องก็เลยมีไอเดียแนะนำว่าลองเปลี่ยนเป็นกระดูกเหมือนเมื่อคืนที่กินเนาะซุปกระดูกหมูอ่อนเป็นซุปเปอร์แทนไหมก็ลองกินดูค่ะทุกคนใครเคยกินบ้างวันนี้รักจังชิมน้ำแกงเลยนะคะอร่อยค่ะทุกคนรสชาติเยี่ยมมากแต่ยังไม่ได้กินเนื้อนะคะเพราะว่าเนื้อกระดูกอ่อนเรากินทุกวันอยู่แล้วเรารู้รสชาติเนาะและเมนูนี้ก็คือไม่น่า
ซุปเปอร์ เออแต่เราไม่ใช่ขาไก่ ผักบุ้งไฟแดง
ไม่น่าจะมีใครพลาดแน่นอนก็คือผักบุ้งไฟแดงค่ะอันนี้ตามใจลูกชายนิดนึงนะคะใส่หมูกรอบด้วยค่ะและนี่ก็ตามใจลูกชายมากค่ะอันนี้อะไรนะเมนูนี้
หมูกรอบผัดพริกเกลือ
ไฟ
หมูกรอบผัดพริกเกลือค่ะทุกคนนี่อันนี้ลูกชายอยากทานก็อยากน่าทานนะคะ
ขอพริกเกลือ เออ
ทุกคนเห็นไหมคะว่าเป็นพริกเกลือโรยแบบน่ากินมากๆเป็นอะไรที่
อืม
เมนูแซ่บอ่ะอันนี้ก็แซ่บเพราะว่าเป็นผักบุ้งเอ่อเอ่อไฟแดงซึ่งจะมีเครื่องเครื่องร้านนี้เขาถึงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกคนดูอาเจ๊กินเลยระหว่างนี้กินได้เลยค่ะ
ตามใจเจ๊ เอาเลยกินเลย
อันนี้คือผักบุ้งไฟแดงทุกคนนะจังจะลองชิมให้ทุกคนดูนะคะว่าความอร่อยถึงเพื่อนๆไหมนี่ผักบุ้งไฟแดง อื
อันนี้กระดูกอ่อนก็อร่อย
ม อร่อย อืมแล้ว พริกเกลือเมนูของลูกชายนะคะซึ่งคุณแม่ไม่ค่อยได้กินหมูสามชั้น ไม่ค่อยชอบแต่ตั้งแต่คุณลูกชายพากินนู่นกินนี่คุณแม่กินไม่ยั้งค่ะ กินทุกอย่างเลย ตอนนี้ณณเวลานี้นะคะ หมูกรอบหมูกรอบผัดพริกแกงอ่ะลองดูนะคะ อร่อยเนาะแต่อาจจะว่า อืมอร่อยอร่อยอยู่ แล้วก็ น้ำแกง อืม หมูกระดูกอ่อนนี่คือยังไงก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม อืม อร่อยแซ่บมากค่ะทุกคน ผักบุ้งผักบุ้ง โอเคทุกคนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอตัวทานข้าวอร่อยๆกันนะคะ เจเจบ๊ายบายสวัสดีค่ะ